ช่วงนี้เป็นช่วงรอ รอให้คุณปันคุณปลามากินเหยื่อพี่น้องโอ้แดดหลายขั้นกับขั้นปะเนี่ย เพียปลาทนได้ครับ อารัมอาจารย์นั่งเล่นโทรศัพท์เซ้ยพุ่นน่ะ ถ้าเบิ่งปลา โอ้ รอปลารอคุณปลา แดดหลายพี่น้องเอ้ยแดดคักพุ่นน่ะแดดโอ้ย แดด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  เดี๋ยวใส่กลับกลับเบิ่งข้างหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่า ว่าแดดแห้งเป็นได นะครับพี่น้องนี่บรรยากาศ เบิ่งแดด แดด โอ้เป็นตะอย่างเป็นตะตากปลาดีพี่น้องเอ้ยแดดคักพุ่นน่ะ นี่ปลา รอคุณปลา มากินเนี่ยเด้อคุณปลาเด้อนี่หนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลัง ห้าหลังพุ่นน่ะเอา ไปเขาห่มพี่น้องเขาห่มเฮ้ยฮ้อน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  เข้าร่มเข้าร่มโอ้เป็นโทรศัพท์แต่ว่าจะเฉยปล่อยตามอาจารย์ก็ได้ เอา เอ้ย อยู่ไหม อยู่ โอ้ย
อยู่เฉยวะ
อยู่อยู่สิ
อืม
โอ้อยู่อยู่อยู่ เอาเอา
ปลาตะโกขึ้นอยู่
ไงพันอีกเด้อ พันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ตัดตัดระวังล่วงเด้อ
เดี๋ยว
ดึงดึงผักบุ้งเด้ออย่าดึงเด้อดึงผักบุ้ง ดึงผักบุ้งเอา
โอ้ไปไปไป โอเคโอเคโอเคโอ้โห ใหญ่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 
ไอ้นี่ ถ้าตรงนั้นจะให้เมียเบิ่ง เนี่ยท้ายข่อยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป